เดี๋ยววันนี้เราดูกันว่าเราจะเสียเงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับที่เราเดินกินกันวันนี้
ครับผม
แม่ค้าก็รู้จักผมด้วยนะท่านผู้ชมใช่ไหมครับ
ช่องอะไรนะครับช่องอะไรนะครับ
ช่องอะไรนะครับช่องอะไรนะครับ
เตอร์ซีน
นี่ไอ้ยะมาพี่เราไปกินปลาดีกว่าพี่กินปลาเผาดีกว่า ปลาเผาปลาเผาพี่
เดี๋ยวเคลียร์หัวนั้นอะไรนะ เอาโอเค
สวัสดีครับผมท่านผู้ชมแน EaterCnx ครับผมวันนี้อยู่กับผมที่สามกษัตริย์นะครับคือวันนี้เนี่ยเป็นวันอาทิตย์ไงตอนนี้เชียงใหม่บ้านเราก็มี เขาเรียกว่าถนนคนเดินแล้วนะครับผมทุกๆวันอาทิตย์ถนนคนเดินท่าแพผมก็เลยดูแล้วแบบเอ๊ะน่าจะพาท่านผู้ชมมาเดินหาของกินอะร้านไหนน่ากินแล้วก็แวะร้านนั้นประมาณนั้นพ่อค้าแม่ค้าเต็มเลยนะ
เอาเหรอ
ไม่มีคนเดินพี่
โอ้ยเหี้ย
มีแต่พ่อค้าแม่ค้า <laughs> ก็เพิ่งเปิดใหม่ก็พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มกำลังกลับมาขายกันก็แย่ๆเดี๋ยววันนี้เรามาช่วยกันอุดหนุนดีกว่าใช่ไหมพี่
จัดไปจัดไปน้อง
หายใจไม่ออกแป๊บนึง ก่อนเริ่มคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับผมอ่ะเข้าไปกันดีกว่าพี่ let's go ตามมาท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเดินดูกันนะพี่ว่ามีร้านไหนน่ากินบ้างพี่เราเริ่มอะไรกันดีเริ่มเบาๆก่อนนะ โอเควันนี้ผมจะกินวาฟเฟิลก่อนนะท่านผู้ชมสวัสดีครับเอาวาฟเฟิลเอาไส้มะพร้าวอันหนึ่งครับผมพี่เปิ้ลเฮ้ยลืมขอตังค์ว่ะขอตังค์กันดิพี่ เย็ดเท่าไหร่นะพี่เท่าไหร่
2,000 2,000
2,000 พอไหม
ไม่ถามได้ละพอเปล่า
<laughs> เดี๋ยววันนี้เราดูกันว่าเราจะเสียเงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับที่เราเดินกินกันวันนี้
ครับผม
ตอนนี้เราก็มาประมาณ5 โมง 5 โมง
5 โมงนิด
10 นาทีก็โอเคครับ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วนะไส้มะพร้าวอุ่นๆร้อนๆเลยนี่
เอานมสดนมข้าวโพด
ว้าวเรายืนกินหน้านี้เลยนะท่านผู้ชมเราจะยืนกิน ร้านโอ้โหหนักมาก โคตรนุ่มพี่ โอ้มาก เอาเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับอีกที่หนึ่งครับผมนะสั่งเพิ่มไปเลย ผมจะทำแล้วก็สั่งเม็ดมะพร้าวไปสั่งเม็ดมะพร้าวไป
เม็ดมะม่วง
เม็ดมะม่วงหิมพานต์เม็ดมะพร้าว
มะพร้าว เบอร์วะเนี่ย
แต่เขาให้เยอะมากอันนี้อันเท่าไหร่นะครับอัน5 บาทใช่ไหมครับ
อะไรนะ
<laughs> หยอกครับคุณผู้ชมหยอก
สะดุ้งเลยเนี่ย
ตอนนี้เขาก็กำลังทำอันใหม่ให้ผมอยู่ใช่ไหมครับผม ระหว่างรอครับผู้ชมร้านข้างๆมีหมูย่างจิ้มแจ่วกับเนื้อย่างจิ้มแจ่วข้างหลังนะเอาเนื้อ5 ไม้หมู5 ไม้ครับผม
อ่ะลองชิมแบบบัลลาดลองจิ้มดูก่อน
ลองชิมแบบไม่ราดน้ำจิ้มก่อนแม่ค้าบอกแม่ค้าก็รู้จักผมด้วยนะท่านผู้ชมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยรู้จัก
ดูตลอดเลยอ่ะ
เนี่ยดูตลอดเลย
ดูตลอดเลย
ช่องในการ
ช่องอะไรนะครับช่องอะไรนะครับ
ช่องอะไรนะครับช่องอะไรนะครับ
เตอร์ซีนเอ็ก
นี่ไอ้ยะอย่างนี้ต้องหมดร้านแล้วมั้งอย่างนี้ไม่ไปร้านอื่นแล้วพี่เอ้ยร้านนี้ลองหมูก่อนลองหมูก่อน
ต้องต่อเลยต้องต่อแล้วเนี่ย ได้เลย
แบบไม่ราดน้ำจิ้ม หมูนุ่มอร่อยหอมเครื่องเทศอร่อยมากเลย ต่อไปเนื้อไม้15หมูไม้10 บาท
เอาแก้วไปก่อนไหมคะ
เนื้อหอมอร่อยหอมมันอร่อย
นุ่มไหมนุ่มไหม
นุ่ม สองไม้พร้อมกัน ร้านนี้ผมชอบหมูมากกว่าเนื้อหมูดีกว่า ครับขอน้ำจิ้มหน่อยครับผม ให้เขาราดน้ำจิ้มให้นะผู้ชม โอเคครับผมมาอันนี้ราดน้ำจิ้มมาแล้วท่านผู้ชมโอ้ยน้ำจิ้มแม่ง น้ำจิ้มดี จิ้มดี อร่อยมาก เรากินปุ๊บลูกค้าเข้าร้านเขาเลยนะครับ
เดินเลยนะเมื่อกี้
นี่กับหมูกินหลังหมูดี จริง
แต่ก็ไม่ลองเหรอคะ
หมดแล้วครับผมใกล้
กินเพลินๆได้ 3-4 นาทีหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยอร่อยจริงอร่อยจริงหมูโคตรดี ก็หมดแล้ว10 ไม้เท่าไหร่ครับฝากหนะครับอันนี้เป็นเท่าไหร่ครับผมน้ำไม่ฟรีเหรอครับ
ค่ะ
ผมครับเดี๋ยวจ่ายเงินนะท่านผู้ชม125ครับ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเอาเม็ดมะม่วงครับผมนี่นะท่านผู้ชมได้แล้วเม็ดมะม่วงเป็นเท่าไหร่ครับผมเมื่อกี้ของผม
65ครับ
65โอเคครับผม65โอเคครับท่านผู้ชมดูเม็ดมะม่วง
ขอบคุณครับ ล้นล้นจริง
โอ้ยอันนี้40 บาท ควัน
ยังอุ่นอยู่เลย ร้อนไหม
ร้อนเลยอ่ะ
ร้อนนะ
ลูกค้าเข้าแล้วเลย
หลังนั่ง
อร่อยมากจริงแป้งก็หอมมากเลย อร่อยจนผมอยากจะกินให้ครบทุกไส้แต่ว่าถ้าเรากินทุกไส้เราคงกลับเลยนะ ไม่ได้รีวิวร้านอื่นแล้วท่านผู้ชม โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับไปท่านผู้ชมเราหาร้านอื่นต่อดีกว่า
ไม่เอาน้ำเหรอไม่น้ำเลยอ๋อ
ไม่เอา ไปท่านผู้ชมเราไปหากินต่อ นี่ก่อนที่นี่ก่อนนี่ท่านผู้ชมรู้จักไหมหมี่พันลับแลนี่ดูใกล้ๆนี่ครับหมี่พันลับแลนะท่านผู้ชมกล่องเท่าไหร่ครับผม40อ๋อ40 บาทได้4 อันอ๋ออันละ10 บาทชิ้นละ10 บาทนะครับไม่ต้องใส่ถุงเดี๋ยวผมยืนกินตรงนี้เลยครับ ครับผม โอเคนี่ท่านผู้ชมมาแล้วมีพันลับแล
เพิ่งเคยได้ยินชื่อเลย
อ๋อ ครับผมมีแค่หมูด้วยเดี๋ยวตอนคอนก่อนเดี๋ยวลืมพี่
ขอบคุณครับ
โอเคครับผมนี่ท่านผู้ชมเคยกินกันหรือเปล่า
เรียกว่า
เดี๋ยวให้ดูมีพันลับแลครับ
มีความลับแล
มันจะเป็นแบบเส้นหมี่ไว้พี่พันกับไอ้นี่แหละแป้งอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ข้างในมันจะปรุงแบบเป็นหมี่แซ่บๆอ่ะ หนัง ข้างในมันจะเป็นแบบยำหมี่อ่ะพี่
อ๋อมียำมียำยำมี
ใช่เหมือนยำหมี่มียำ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 
อะไร
สองอันไปเลย
โอ้ย ไปทะลักเลยอะ
ครับ
ไป
สวัสดีครับเฮ้ยลองกินหมูสเต๊ะดีกว่าหมูสเต๊ะชุดละ30ใช่ไหมครับ2ชุดแล้วกันครับผมร้านไหนอยากกินจะซื้อร้านนั้นแล้วเราก็จะไม่เน้นทุกร้านด้วย
เอาตามใจอ่ะเอาตามใจอ่ะ
คือเอาอยากกิน โอเคครับผมมาครับโอ้โหขอบคุณมากครับผม นี่ครับผม น่ากินมากครับผม2ชุดชุดละ30 บาทนะท่านผู้ชมนี้มาหมูเต๊ะหมูเต๊ะ นี่ อร่อยจิ้มอาจารย์ด้วยท่านผู้ชม เดี๋ยวส่งไม้ไปเลย
น้ำจิ้มรสชาติเป็นไงบ้าง นัวนะ
ไม่ไหวแล้วแม่งไหวไม่ไหวหรือเปล่า
กี่ไม้เนี่ยสี่
ตีพี่
โอ้โห โรดไม่ออกโอ้ยเดี๋ยว
สองไม้กำลังดีสี่ไม้เยอะไปพี่
ใช่ใช่เพื่อนด้วย
รูดไม่ออกกระเด็น ดูใกล้ ตายอ่ะใครดูตอนกลางคืนนี่ผมว่าหิวตายแน่นอน ดูคำสุดท้ายผู้ชม หมอ ผมฝากทิ้งนะครับ ขอบคุณครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากครับผมไปกุด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณยายขอบคุณครับ
ต่อครับผู้ชม เฮ้ยนี่ท่านผู้ชม This is a ข้าวจี
ข้าวชี
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ข้าวจี่ท่านผู้ชมสองไม้ครับผม
ได้เลยค่ะ
ไอ้ย่าเคยกินไหมเคยกินข้าวจี่กันไหม
ข้าวชีข้าวชี
เข้ามาดูใกล้ๆครับนี่เป็นอย่างนี้หน้าตาแบบนี้นะข้าวจี่ก็คือแบบว่า
ข้าวปิ้ง
ข้าวปิ้งอ่ะข้าวปิ้งไม้เท่าไหร่ครับผม
10 บาทค่ะ
ไม้ 10 บาทนะครับข้าวจี่นี่เขาใส่อะไรบ้างเหรอครับผม
มีเกลือมีไข่นะคะ
มีไข่มีเกลือมีซอสแม็กกี้นะครับแล้วก็ย่างมาท่านผู้ชมแล้วก็เป็นอย่างนี้เลย ดูใกล้ๆข้าวจี่
กรอบนอกนุ่มในป่ะ
ใช่พี่มันไม่ได้แห้งแบบที่เราคิดอ่ะ
ใช่
คือมันแห้งแล้วข้างในนุ่มอร่อย โอ้ยเฮียร้อน
ร้อนเลยค่ะ จะลองเหยาะซอสอีกไหมคะ
งงมาก
เพิ่มอีกไหมคะ ลองดูก็ได้ มันก็จะเปลี่ยนรสชาติไปอีกนิดนึง
ได้ครับ คนซื้อเต็มเลยท่านผู้ชมดูดิ คนรอต่อคิวเขาจี่เต็มเลยท่านผู้ชม นี่
ยังไม่ทันดูเลยทีเดียว
อร่อยจริงใส่ซอสแม็กกี้แล้วนะ
เปลี่ยนรสชาตินะ ชิมดู
เหมือนกินแมงทอด
ฮะ
<laughs> คล้ายๆคล้ายๆ
รสชาติอะไรแมงทอดได้ไงวะ
ก็แมงทอดมันก็กรอบๆแล้วก็แบบใส่ซีอิ๊วไง
อ๋อ ไม่เปรียบอย่างอื่นเลย
นี่
กินมาแล้วนะวันนี้
ช่ำ
อุ้ยร้อนเลยอันเนี้ยควันขึ้นแบบระอุเลยอะ
ร้อนค่ะ
หมดแล้วงม ของไม้
แต่ตังค์เรียบร้อย
ทั้งหมดครับ
ไปแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ฝากชี้หน่อยนะคะ
ค่ะ
อ๋อ ได้ครับ ครับผมขอบคุณครับ ไปเพื่อนเนื้อข้างในมาท่านผู้ชมตอนนี้โอ้ยร้านนี้อะไรไม่ได้แล้วร้านนี้แม่งโคตรน่ากินเลยท่านผู้ชมโอ้ของโปรดวางเลยผมรีบวางเลยสวัสดีครับเอา
เอาไว้ก่อน
แฮมชีสครับผมแล้วก็วานิลาครับปูอัดข้าวโพดครับผม แล้วก็หมูยองด้วยครับแล้วก็พิซซ่าสตรอเบอรี่ครับทูน่าสลัดเอาทุกอย่างครับผม <laughs> เอาอย่างละไส้ไปเลยครับผมอยากกินมาก อ๋อละ15 บาทหมดเลย120นะท่านผู้ชม จ่ายตังค์ไปแล้วมาทูน่าสลัด น่าสลัด
น่าสลัด โอ้ยอย่างแรกเลยแป้งกรอบว่ะ
ถูกต้องแล้วที่เราแวะจอดพี่อร่อยมาก
เห็น เล็งตั้งแต่เดินมาแล้ว
อร่อยจริงคือมันไม่ได้แห้งเลยพี่ เนี่ย เจอไส้ข้างในโคตรฉ่ำ
คือไม่แห้งกรอบนอกนุ่มในฉ่ำในฉ่ำในไประวังตก
อร่อยมาก
นี่ใช่เลยจ้ะ
พิซซ่า
พิซซ่า แฮมพิซซ่า
อันละ15 บาทเองนะ
นี่อะไรจ๊ะ
ผงขาวพี่ <laughs> สู้สักทีไหม
เกือบโดนนะเกือบโดนฮะ
น้ำเท่าไหร่
ไม่น้อย
เอาไปสตรอเบอรี่นะครับ
มันเข้ากันไหม
เข้าเลยพี่
เนาะ
เข้ามากพี่ก็รู้ว่าผมอะอร่อยหมดอยู่แล้ว
พอเลิกร้านเอง
การกินเนี่ยคือผม love มากมันเป็น it's my life นะครับท่านผู้ชม
โอ้โห ไม่ได้
go inter นิดนึงเพราะว่าอนาคตจะไปต่างชาติ
ฝึกซ้อมมาซ้อมพร้อม
เข้าไหม
เวลาเขาสัมภาษณ์ใช่ไหม
Yeah where is my name yes okay
โอ้โห ชาติไหนมั่วเนี่ย
อร่อยมาก แฮมชีส
หยิบเป็นอย่างแรกก็ได้แฮมชีสนะ
100 เดียวครับ100 เดียวจากปกติราคา1,800,000
ตกใจหมด
ต้องขาย100 เดียวท่านผู้ชมจากปกติราคา1,800,000 1,300,000ได้ยินไหม
1,800,000เหลือเท่าไหร่
100 เดียว
โอ้โห
เข้าใจเล่น <laughs> แฮมชีสอร่อย
หยิบเป็นอย่างแรกเลยใส่แบบ
เฮ้ยจริง
โดนจริงโดนจริง
แฮมชีสอร่อยมาก
ใจมันมายื่นให้
ไม่ให้หรอก
อร่อยขนาดนี้ใช่ไหม
ให้แฮมชีสเป็น number one เลยตอนนี้ จริง
นัมเบอร์วันในใจเลย
เอาเฮ้ย
วานิลาป่ะ
ไม่นะ
คือวานิลา
ก็ครับ
กินหมดเลยเหรอ
ครับผม มีชีสบอลด้วยเขาขาย10 บาทเนี่ย
จากป่ะล่ะ
เอาชีสบอล20ครับ
20 ชิ้นเลยเหรอ
20 บาทดิพี่เขาขาย 10 บาทก่อนมันมีอีกหลายร้านนะพี่
อ๋อใจหมด ตกใจเลย
อันนี้แถมให้2 ลูกให้คน
อ๋อ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ไหนเนี่ยพี่จะได้ไปติดตาม
Eater CNX ครับผมขอบคุณนะครับเขาแถมให้2 ลูกด้วยนะท่านผู้ชมบอกว่าแถมให้พี่เปิ้ลแต่ว่าพี่เปิ้ลถ่ายอยู่
ให้น้องจัดเลย
ผมไม่ให้พี่เปิ้ลหรอก
ได้ จริงๆบ้านมึงก็อยู่ข้างเนี้ย
ลูกละ10 บาท แบบนี้นะครับท่านผู้ชม ว้าวน่ากินไหม เอา ลงโคตรนุ่มเลยครับผมเอา ขอเข้าไปร้านไหนขายดีร้านนั้นครับ นี่ลูกสุดท้าย
ทั้งโลก
อร่อยมากไป ขอบคุณนะครับ เจอร้านที่ถูกใจอีกร้านแล้วท่านผู้ชมมาเดี๋ยวผมวางไม้ก่อนเลยขากล้องตัวนี้นะ มาท่านผู้ชมทาร์ตไข่กับพายไข่ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ข้างในเหมือนกันค่ะแต่ต่างกันที่แป้ง
อ๋อ เอาพายไข่2ทาร์ตไข่2ก็ได้ครับผมทานนี่เลยไม่ต้องแพ็คครับผมเดี๋ยวผมจ่ายเงินทีเดียวนะครับเดี๋ยวขอพายมาลองก่อนก็ได้ครับผมมาท่านผู้ชมมาดูอันนี้คือพายไข่
ก็เคยเห็นรูปทรงแบบนี้ดีกว่า
อร่อยมากพี่
ได้เลยใช่ไหมรสชาติได้เลยใช่ไหม
ไส้เขาดีไส้เขาโคตรหอมเลยพี่ ครับ นี่พายไข่หมดไป2แล้วตอนนี้เป็นทาร์ตไข่ อืม อืม
เหรอ
อืม อืมอร่อยมันก็เป็นแป้งคนละอย่างแหละพี่แต่ไส้เหมือนกัน อืมนะ อืมแปลกแต่อร่อยนี่นะ จริง ต่อไปเอาทาร์ตช็อกโกแลตบลูเบอร์รี่กับเม็ดมะม่วงครับอย่างละอันครับผม หยิบให้ผมก็ได้ครับใช่ครับผมนี่ท่านผู้ชมทาร์ตช็อกโกแลตเดี๋ยวลองก่อน อืม ได้คนเยอะหน่อย อืม
อันนี้คือ
ทาร์ตบลูเบอร์รี่ครับผม นี่สวยน่ารัก อืม โคตรดีเลยผมชอบเดี๋ยวลองเม็ดมะม่วงหน่อยครับเขาบอกว่าทาร์ตเม็ดมะม่วงข้างในเป็นเม็ดมะม่วงบดนะครับ อืม อืม
โอ้โห
เฮ้ยหอม
เป็นไง
อืมหอมอร่อยพี่ เอาแอร์แคร์10 บาทครับผม
เสียบเป็นลูกชิ้นเลยนะฮะเนี่ย
อืมผมครับนี่ฮะลูก10 บาทท่านผู้ชมถูกมากเลยนะ อืม90 บาทนะท่านผู้ชมเขาขายละ10 บาทเองนะทาร์ตขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ
ทั้งทาร์ตทั้งพาย
ไป ครับผม อ๋อได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มาเลยครับ ครับผมขอบคุณนะครับ ครับผม มา ครับผมครับขอบคุณนะครับผม ท่านผู้ชมหาร้านต่อดีกว่า เฮ้ยขาไอ้เชี่ยลืมขา ขากล้องกลับไปเอากัน ร้านนี้น่าสนใจพี่สวัสดีครับเอาวุ้นเส้นครับผมท่านผู้ชมเป็นผัดไทยโบราณนะท่านผู้ชมกล่องละ15 บาทครับผม ขอบคุณครับ ผมจะกินวุ้นเส้นนะเขามีหลายเส้นแต่ผมอยากกินวุ้นเส้น อร่อยมากครับท่านผู้ชม ดูใกล้
ไม่ปรุงเลย
ต่อพี่ เดี๋ยวฝากนะครับขอบคุณครับอยากกินนี่น้ำอ้อยครับผมน้ำอ้อยใส่แก้วได้ไหมครับแก้วหนึ่งครับผมแก้วเท่าไหร่ครับผม20อ้อยคั้นสดท่านผู้ชมดูเปลือกอ้อยเต็มเลย ขอบคุณครับ
ไม่ได้ออก
พี่เปิ้ลกินไหมเนี่ยน้ำอ่ะ
ไม่เอาครับเอาเลยครับ
นี่ ดูน้ำอ้อยให้ดูจริง
ที่ถนนคนเดิน
เชี่ยหอมมากพี่หอมหวานอร่อยมาก สดชื่นธรรมชาติสุดๆ น้ำอ้อยหมดแล้วครับตอนนี้ก็มาถึงหน้าร้านไก่พอดีพี่เอาไก่ป๊อปชุดหนึ่งไก่แซ่บชุดหนึ่งครับผม ชุดละ25ท่านผู้ชมอันนี้เดี๋ยวผมฝากทิ้งหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
ครับผม
อันนี้ไม่เผ็ด
ครับอ๋อนี่ไก่ป๊อปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ไก่แซ่บ
โอเคครับผมได้ครับขอบคุณครับเดี๋ยวเรากินหน้าร้านเลยท่านผู้ชมอันนี้คือไก่ป๊อปนะท่านผู้ชมเขาบอกหน้าตาแบบนี้
Chicken ป๊อป
แบบไม่เผ็ดนะฮะ หอมอร่อย หอมเลยมาก เราตัวเรียกลูกค้า
นางกวักตกงานเลยนะ
มันต้องมีแล้วนางกวักเอาผมไปก๊อปปี้หน้าผมไว้เลยแล้วแปะหน้าร้าน ร้านบุฟเฟ่ห้ามเข้า <laughs> ผมครับ ต่อไปไก่แซ่บ แป้งก็เหมือนไก่ป๊อปแหละผมว่า ถ้าเอามาให้ผมครับ
ต่างกันไหม
เหมือนกันแต่ไก่แซ่บอร่อยแป้งเหมือนกันเลยไก่เหมือนกันแต่ไก่แซ่บอร่อยมาก จริง ไก่แซ่บโคตรดีพี่ จริงจังเลย อร่อยมาก หมดแล้ว
จบไปอีกหนึ่งร้านครับผม
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณนะคะ
ขอบคุณว่าขอบคุณชุดหนึ่งครับผมขอเป๊ะชุดละ20ครับผมไหนก็แวะแล้ว
ขอบคุณครับ
น้ำจิ้มครับผม ใช่ครับได้ดูอยู่ <laughs> ขอบคุณครับเขา FC รู้จักไหมเนี่ย
รู้จักนะเนี่ย เพิ่งเปิดเมื่อกี้เลย
บอกเป็นอร่อยกรอบทอดดีนะท่านผู้ชมร้านเขาดีทุกอย่างเลยเขาทอดของดีมากเลย
ทอดใหม่ๆนะ
ทอดกรอบใช่
ตกค่อยว่ากัน
ขอบคุณนะครับ อย่าลืมอย่าลืมมึงนี่ตัวภาระเลยนะวันนี้
ครับบริษัท
พี่น่ากินมากเอาละครับผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่ร้านขนมไทยแม่นิดโฮมเมดนะครับผม คือโคตรน่ากินเลยท่านผู้ชมจริงๆเขาทำน่ารักมากน่ากินมากชิ้นละ10 บาททุกกระทง5ฟรี1นะครับเอาข้างบนเนี่ยหมดเลยครับผมหยิบมาให้ผมทีละอันเลยก็ได้ครับผมผมจะยืนกินตรงนี้แหละแล้วเดี๋ยวผมจ่ายเงินทีเดียวครับอันนี้คืออะไรครับผม
อันนี้ตะโก้มา
ตะโก้เผือกท่านผู้ชมนี่ตะโก้เผือกอุ้ยกระทงละ10 บาทนะ5ฟรี1นี่ ครับผม
สีสันน่าทานด้วยนะ
โอ้ยมันน่ารักเขาทำน่ารักครับ
น่ารัก
ตัวมะพร้าวอ่อนนะมะพร้าวหอมนะครับอุ้ยดิ โอ้ย
ได้10 บาทเองนะ
ดู ตรงไหน
โอ้โห
นี่นะตะโก้มะพร้าว
เฮ้ยตะโก้ข้าวโพด
วันนี้สับสนกับมะพร้าวกับข้าวโพดนะเนี่ย ไปท่านผู้ชม ทองหยอด ละลาย
หวานจับใจ
หวานจับใจ อันนี้กลอย นี่คือกลอยครับ
ไม่เคยได้ยินชื่อไอ้พูดจริงๆเลยไม่เคยได้ยินชื่อ
ไม่เคยเหมือนกัน
ไม่เคยได้ยินชื่อ
มาดูกันว่ามันคืออะไรเดี๋ยวข้างล่างก็มีข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวสีเขียวแล้วข้างบนก็เป็นกลอย
มันคือผลไม้ปะผลไม้ไหมกลอยอ๋อหัวในดิน เหมือนหัวมันเหมือนหัวมัน
คล้ายๆหัวมัน อร่อยนะแปลกเลยพี่มัน
ไม่เคยกินจริงไม่เคยได้ยินชื่อเลยจริงๆนะ
อร่อยอยู่
เขาบอกมันเป็นพืช
มันใส่กับงาแล้วหอมงา
อันนี้ของโปรดใครหลายคน
ข้าวมันม่วง
เขาเรียก
น่ารักไหมนี่
น่ารักอ่ะหอมหอม
มะม่วงหอมมากเลย อันนี้
นี่ของโปรดพี่เลย
ฟักทองสังขยา
ก็ลองสังขยาใช่
อันนี้มันกินได้ทั้งหมดเลยใช่ไหม
หมดเลยครับหมดเลยครับหรือได้จะลอกเปลือกก็ได้นะ ของโปรดพี่เป็นไง นี่คือ
ข้าวเหนียวหน้าตัดอันนี้หนึ่งคำได้ไหมพี่
ได้เลยเนาะ
อุ้ย
โกยเข้าไปเลย
อุ้ยอุ้ยหนึ่งสอง
มันก็เข้าไปได้นะ มันเลยใช่ไหม
เฮ้ยพี่อร่อยมากเลยจริงๆ
ทุกอย่างเลยนะ
อร่อยอร่อยหมดเลยแล้วคือน่ารักอยากกินทับทิมมาครับขอทับทิมหน่อย น่าจะเมนูสุดท้ายนะท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้ลองน่าจะเมนูนี้แหละอ๋อตะโก้ทับทิมกรอบ
ตะโกหน้าแล้วกินกรอบไป
แม่ค้าโดนลุมคนเยอะมากตอนนี้ท่านผู้ชมเราจะไปอยู่ที่อื่นกันแล้วนะ
เอาละเดี๋ยว คิดค่าเสียหายก่อนเดี๋ยวไว้ที่อื่น
มาแป๊บเดียวคิดเงินเลยครับผม โอ้ยเขาคิดให้130นะครับผมท่านผู้ชมเขาลดให้ด้วยนะโอ้ยใจดีจังเลยขอบคุณครับ130นะครับ5แถม1จัดไปท่านผู้ชมขอบคุณครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ลุงขอบคุณครับนะครับขอบคุณครับ
ไปพี่เราไปกินปลาดีกว่าพี่กินปลาเผาดีกว่า
อะไรนะ
ปลาเผาปลาเผาพี่
เดี๋ยวเคลียร์ก่อนอะไรนะ อ๋อปลาเผาโอเคโอเค
เอาถั่วแดงครีมช็อกโกแลตบลูเบอร์รี่ใบเตยเลยครับผมเอาครบทุกไส้เลยครับตัวละเท่าไหร่ครับ10 บาทปลาเผาตัวละ10 บาทท่านผู้ชมได้ไหมอันนี้ได้ไหมปลาเผา
ได้ได้ได้
ปลาเผานะมีทั้งหมด5ไส้ท่านผู้ชมปลาเผาอุ้ยร้อนมากเลยเขาเพิ่งย่างแน่เลยเนี่ยเขาเพิ่งย่าง
เขาเพิ่งย่างเขาเพิ่งย่าง
<laughs> ขอบคุณครับ <laughs> ปลาเผาตัวแรกครับผม
กินปลาเป็นตัวเลยนะเนี่ยบลูเบอร์รี่
เฮ้ยเจ้าบลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่
10 บาทเองท่านผู้ชมโคตรถูก ร้อนกว่า เห็นไหมเห็นไหม
กิน
เข้าร้านไหนมีคนร้านไหน
ออกแล้ว
งัดกวัก
จะนั่งควักอีกทำไม เอาอีกแล้ว
เฮ้ย
<laughs>
ร้อนไหนแต่จริงๆมันร้อนมันอร่อยนะ
แต่มันร้อนไปใช่ไหม
ผมมันร้อนแบบลวกปากถูกใจอ่ะ สวัสดีครับผมกินปลาปิ้งครับ
ไหนดูดิพี่
ได้ครับ เฮ้ย <laughs> ทาเป็นกูตีนทาเป็นกู
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผมเห็นไหม
ขอบคุณนะครับ ร้านนี้คนเยอะครับท่านผู้ชมไปร้านท่านผู้ชม
เห็นแนท เรือคาถาแนทเข้าไป
พี่เดี๋ยวแป๊บนึงแม่งอร่อยว่ะเอาไก่แซ่บอีกชุดหนึ่งครับจริงๆเนี่ยเดินผ่านไม่ต้องกลับมาซ้ำขอบคุณนะครับขอบคุณครับโอ้โห ว่าจะไม่ให้แถมไม่เยอะแล้วนะดูท่านผู้ชมเต็มถุง
ล้นอีกแล้ว
แถมให้โอเคท่านผู้ชม ไปต่อตอนนี้ท่านผู้ชมฝนจะตกแล้วจริงๆคือแบบคือผมยังไม่อิ่มเอาจริงๆยังไม่อิ่มเลยแต่ว่าฝนมันจะตกแล้วผมต้องรีบกลับนะครับเพราะว่าที่จอดรถผมจอดไกลมากนะ อันนี้เราก็กลับมาแวะอีกรอบที่ผมบอกอร่อยเอาแฮมชีสอีก4อันครับผมแฮมชีส4อัน
60
60โอเคนี่นะครับตอนนี้เราก็เหลือเงินแค่ 1,000 กับ 50 บาทท่านผู้ชม
ไปแล้ว950
ไปแล้ว150ขอบคุณครับอ๋อขอบคุณครับจันทรด้วยลืมไป 1,090 บาทเฮ้ยมันยังไม่หมดพี่ไปเอาให้หมดเอาให้มัน1,000ไปเลยเราต้องรีบเดินทางแล้วพี่เพิ่มกินไอติมดีกว่าพี่เอาใหญ่ปกติคือเลือกได้3ท็อปปิ้งใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอาเป็นไอติมก็ได้ผมเอามะพร้าวกับช็อกโกแลตครับผมมะพร้าวช็อกโกแลตท็อปปิ้งเลือกได้3อย่างเอาเวเฟอร์กับโอริโอแล้วก็ลิ้นจี่ก็ได้ครับผม ท่านผู้ชมตอนนี้ได้แล้วนะครับผม
เดี๋ยวแม่
55 บาทใช่ไหมครับ จ่ายเงินก่อนครับ ล้นๆเลยนะท่านผู้ชมวันนี้นะครับท่านผู้ชมที่ผมกินไปก็ประมาณ 1,000 บาทนะนี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรากินไอติม อุ้ย นี่นะมะพร้าวลิ้นจี่ไอติมมะพร้าว
สีมะพร้าวสีมะพร้าวข้างล่างสีมะพร้าว
อร่อยมากเลย
เอาเรื่องอะไรใช่ไหม
กินของร้อนมาแล้วเย็นฟันโอเควันนี้ไม่มีอะไรแล้วท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะพามาเที่ยวถนนคนเดินวันอาทิตย์แบบสบายๆนะท่านผู้ชมใครอยากจะมาก็แวะเวียนกันมาครับอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้านะท่านผู้ชมวันอาทิตย์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เย็นเย็น
Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะท่านผู้ชมลาไปก่อนเจอกันใหม่เทปหน้าฝนจะตกแล้วครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย